ถึกแล้วถึกแล้วว้าว ปลาเข็งเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนปลาเข็ง <laughs> เสร็จปลานิน
นี่ รอมานานหวัง
เฮ้ย มันรอดไปได้ไงวะ ตัวเบลเลอร์เลย ไปทั้งกล่องทั้งปลาบัดนี้อ้าวได้ละ ไปใหญ่เลย พุ่น สำเร็จสำเร็จ นี่ครับกำลังหาเสาบ้านครับสิปลูกบ้านข้างกระท่อมริมนา กำลังเลือกเสาบ้านอยู่ ไป เราจะไปสร้างกระท่อมกันครับ โครงการบ้านกินได้ ไปกัน โอ้ยหนัก ลุย โครงการหมู่บ้านริมน้ำมูลค่ายี่สิบล้านครับ ริมทุ่งนาเรสทรองรีสอร์ท เยี่ยม
จะพาเถ่าแก่ขึ้นบ้านใหม่เพราะบ่มาเนาะ
อืม พูลวิลล่าริมทุ่งนา ราคากว่ายี่สิบล้าน พูลวิลล่าของเรา เป็นทั้งโรงแรมเป็นทั้งบ้าน
เป็นทุกอย่าง
<laughs> ครบครบครบสูตรมองนี่แหละครับมองครบสูตร
โอ้ยต่ำโพดเลย
ปลากิเลด เอาตอนปลาเขาลงหลุมลงหลุมลงหลุม กระดิ่งได้ปะ
นี่ก็ดีน้ำตึง
ว้าย อืม เห็นแล้วดิ้นละวายละวายอย่าป้าโถย หันจะเอมาแล้ว จะเอจะเอมาแล้ว อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวดิ้นยังวะ โอ้นี่มันมีหลุมมานี่วะ ไปลงไป เอาได้แล้วไป อุ้ย ไปดินแห้งไร ได้ละครับหนึ่งตัวใหญ่ๆ เอาครับ มาเข้ามาหาปลาเล่นหลุมอีกแล้ว เห็นแล้วทั้งนาเห็นแล้ว โอ้ยเห็นแล้วว้ายนี่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยโอ้ยไอ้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  เอาไป เอาได้อีกตัวแล้ว ว่านแหปลาลบหลุมครับ
แก้วหัวแนว
แจว บอดีเนี่ยแจว
แก้วตัวมิดอยู่
มิจี ว้าย ปลากายก็ได้ครับปลานิ่นก็ได้ ออกล่าปลาอีกแล้วมันนี่ออกล่าปลาอีกแล้วไป ไปลุยกันมาเนี่ย แหกะวาน ปลาก็ได้คือเก่า เฮ้ยว่าพื้นมันบ่เรียบบ่
แพง แพงอยู่ เวลามันต่ำนะแห่เพิกนะ
อืม
แห่เพิกมันออกได้ มิด
เฮ้ยลูกมันโขบโขบแน่นะสิ พ่ออยู่นะ
บ่มี
บ่มีบ่
นี่แหละ มีก็ต่ำแล้วเว้ย หอดโบแลน มีแต่ลูกแล้วแต่มือเลย ไม่ตก งมมาได้ก็พอแต่ลูกมัน กำได้แต่มือมันนี่
อืม บ่ทันแม่มันครับมีแต่ได้แต่ลูก
ก็บนนี้ครับ มันไม่ถือเบ็ดหรือไม่ยากหวะ
หรือว่ามันมีแต่ลูกมัน
มันไม่ถือเบ็ดหรือไม่ยากหวะ บ่มี ถือเบ็ดเหรอเนี่ย มิด มันใหญ่แล้วมันปะแม่แล้วยักษ์
เออ นี่แต่ลูกมันประคอครับดิ้นเดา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 
ตัวห่าวยัง
เออนี่เป็นฝูงเลยลูกมัน
ป้าแม่แล้ว แม่มันนี่แหละป้ากันเขาแห่ ป้ามกระตั้มแล้วเว้ย
นี่ ฝูงลูกปลาคอใหญ่ครับ
คืนนอนบ่รับแล้วคืน นอนแล้ว
อุ้ย
เสียอย่างเดียวหมูเห็ดกระปุกโปกใส่
ฝูงปลาคอครับลูกมันแตกหยาบหยาบ พูนถึกแล้วเห็นแล้วถึกหม้ออีกแล้ว ถึกอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห มันรอดไปได้ไงวะ เฮ้ย มันรอดไปได้ไงวะ ตัวเบลเลอร์เลย มันรอดไปได้ไง รอดไปได้ไงเฮ้ยนั่นไง โอ้ย รอดไปได้ไง นั่นไงนั่นไง อ่า โอ้ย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 มันรอดไปได้ไง โอ้ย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  โอ้ย ถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วโอ้ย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 อ้ายโอ้ย อ่อนตัวใหญ่บ่บัดนี้ โอ้ยมันสิหลุดด้วยนี่โอ้ยเกือบหลุดเกือบหลุด เกือบเกือบเกือบหลุดแล้ว ปันตั้งใดครับบ่า เอ้ย เดี๋ยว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  พึ่งหนู ไปทั้งกล่องทั้งปลาบัดนี้อ้าวได้ละ ไปใหญ่เลย พุ่น สำเร็จสำเร็จ โอ้ยติดหอดเจ้าของมองมานี่โอ้ย โอ้ยมองติดกระดุมเสือ ว้ายยังมีอีกอยู่ โอ้ยบักหนึ่งส้นปุ๊บ ไปแล้วกระทุ่งคอยไปแล้ว โอ้ยหมานคักแท้ครับหมานคักแท้ บดทั้งหลังบดทั้งแล้วทั้งหน้าถืออีกแล้วพุ่นไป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  เอาทั้งหน้าดีกว่า โอ้ยทั้งหน้าทั้งหน้าถือแล้วทั้งหน้าถือแล้วโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ บดทั้งหลังบดทั้งแล้วทั้งหน้าถือแล้วเอ้ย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  ว้าย อย่าบอกเด้อหลุดเฮ้ยหลุดได้จังได้ติดอยู่ติดจอ อุ้ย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  โอ้ยกระดุมเสือคอยก็ได้ โอ้ยอย่าใส่เสือแน่เนี่ยมาใส่ม่องด้วยครับติดกระดุมเสือ เอ้ยไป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 มาแล้วอุ้ย <laughs> ยองใหญ่แล้ว ใช่แล้ว โอ้ยปลาเข็งใหญ่ป่ะนี่ ถึงยัง ว้าวถึงแล้วถึงแล้วว้าว ปลาเข็งเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนปลาเข็ง โอ้ยปลาเข็งเอาไว้ก่อน ปลาเข็งเอาไว้ก่อนพูดมาแล้วมาแล้วว้ายได้อีกแล้วได้อีกแล้ว โอ้ยทั้งที่มองก็ติดเอาติดเอาไหม จับทั้งหน้าทั้งหลังติดทั้งตั้ง ว้ายั
คร บ
เสร็จปะนิน
นี่ รอมานานหวัง เห็นปลายังได้บ่ว่าปลาก็ไปถึงเพราะว่าเพิ่น
โอ้โหตัวตึงตัวตึง พอจะเต็มลังนี่เด้อมันนี่เด้อ เอาลุยต่อลุยต่อ
ผ่านได้เลย นี่ลุม
โยนพิษหลุมโยนพิษหลุม <laughs>
แล้วจะไปใส่
เอาแน่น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 
เป็นไงปีตัวนี้
เออได้ปิ้งได้ปิ้ง
โอ้
ปลาเข็งใหญ่ได้ปิ้ง ปลาเข็งตัวอ้วนๆดำๆ นี่เฮาได้ปิ้งปลาเข็งแล้วมื้อนี้ อ้าวนี่เพิ่นมาเขาคู่ครับถือตัวเดียวผม
ปลาอื่นบ่ปิ่งบ่จะปิ่งอ๋อสิรู้เลย
เออ เออสิเลยละสิเลยเอ้า นี่มัน มาเขาคู่ซื่อๆตัวนี่ เขาคู่ติดมองเสยมันนะ กำลังปวดมองปลาเข็งตัวอ้วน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  ได้ปิ้งแน่นอนได้ปิ้ง
บ่ปิ่งยังอย่าปิ่งแต่ปลาเค็งนี่แหละ
ปลาเข็งแล้ววันนี้ที่พากินปลาเข็งมื้อนี้ปลาเข็งมันหลาย
ปลาอื่นก็บ่กินนะ
เออปลาอื่นก็ได้อยู่ อ้วนมันๆนี่แหละ
เพื่อนนะเพื่อนนะซับแล้วมันจะมีไข่
หลายอยู่ครับพี่น้องเนี่ย ได้เครื่องลั่งอยู่ บ่พลาดแต่ละเทื่อ เพื่อ เอฟ ซี เฮาก็ต้องจัดไป
แน่นอนมีหลุมอยู่แถว มีอยู่แน่ว่าจุด แย่ ระเบิดเนี่ยระเบิด
เฮ้ยถืออีกแล้วถืออีกแล้วโอ้ย ปลานิ่นหลุมครับมันอยู่ในหลุม
นี่
นี่มันต้องใหญ่ๆนะนี่ในหลุม
ลอยลุ่มก็ลอยโต้ว่าสันติ
หนึ่งร้อยหลุมก็หนึ่งร้อยตัวคุ้มค่าคุ้มค่ามือเนี่ย ปลานิ่นหลุมมือต้อนปลานิ่นหลุม หลุมละสองตัวสามตัว ดักมันตามหลุมนี่ล่ะ อ้าวเซ็กผลงานวันนี้ได้หลายเติบครับ ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ ขึ้นฟังขึ้นฟัง พับ
เดียวได้หาเดียวได้
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเพิ่นว่า
หลายหรอก แต่ก็เมื่อเลย เยี่ยมมากเลย
อุ้ย กด
เก่งติด
กดออกด้วย
เฮ้ย
โอ้ยผลงานพ่อปนหั่นนะอย่าว่าแต่พ่อปนเนาะ
มาปิ้งเลย
โอ้ผลงานผลงาน ข้าวเดียว
ขอบคุณที่ให้อาหาร
ขอบคุณที่ให้อาหาร ทุ่งนาที่เก่า